ครับวันนี้ผมพามาชมครับ Nissan March ครับ 1.2 VL ปี 12 ตัวท็อปครับมาครับดูตัวรถข้างในกัน คันนี้บอกเลยครับได้รถบ้านครับรถสวยรถเดิมครับผม มาครับดูข้างในกันดีกว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับได้เบาะหนังครับเกียร์ออโต้ครับรถสวยๆเลยครับ เป็นไงครับรถสวยๆเนียนๆอย่างนี้ครับคันนี้เลขไมล์น้อยมากครับที่120,000ครับ120,000ครับ มาครับมาดูเบาะหลังกันดีกว่า ฝาท้ายนี่พับเบาะได้นะครับ ผมพามาดูเบาะหลังดีกว่าเบาะหลังเป็นเบาะหนังครับผม เป็นไงครับ คันนี้เป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับรถอีโคคาร์ครับสะดวกใช้ในเมืองครับผม อันนี้มีคำนิกโมมาให้นะครับคำนิกโมมาให้ครับเครื่องเดิมครับเครื่องเดินนิ่งครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนครับใครครับที่สนใจครับเจ้า Nissan March ครับ 1.2 VL ตัวท็อปครับผมปี 2012 ครับส่งสบายกระเป๋าครับส่งแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นครับผมถ้าใครสนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามาครับวันนี้สวัสดีครับ